รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the million roads that I passed, and in so many people I have known, I heard so many words telling what is love, but I don't know among them what is real.
สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าชมคอนเสิร์ตจาริกศรัทธาคีตาความหวัง concert ที่จะทำให้ท่านได้รู้จักประวัติศาสตร์ดนตรีศักดิ์สิทธิ์และพระศาสนจักรคาทอลิกไทยที่สืบสานศรัทธามากว่า สี่ร้อย ปีจากอดีตสู่ปัจจุบัน ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดโดยแผนกดนตรีศักดิ์สิทธิ์ในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย แบ่งออกเป็น ห้า องค์ โดย สาม องค์แรกที่จะนำเสนอท่านวันนี้คือภาษาแห่งศรัทธา บีทา และแผ่นดินแห่งรัก
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การแสดงชุด จาริกศรัทธา คีตา ความหวัง ที่จะนำทุกท่านย้อนอดีตการ ณจุดเริ่มต้นแห่งดนตรีศักดิ์สิทธิ์ในเมืองสยาม จนสู่ปัจจุบัน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อประชาชาติปรีชาวุฒิผู้อำนวยการแผนกดนตรีศักดิ์สิทธิ์ในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย และประธานจัดการแสดงขึ้นกล่าวเปิดงานครับ
กราบเรียนพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์โกวิทวานิชที่เคารพ และบรรดาพระสงฆ์นักบวชชายหญิง พี่น้องและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน งานแสดงประวัติดนตรีศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนจักรคาทอลิกไทยในครั้งนี้ เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราได้ร่วมกันสืบทอดเจตนารมณ์และพลังแห่งความเชื่อศรัทธาที่อยู่ในเสียงเพลงแห่งศรัทธาของคริสตชนแคทอลิกไทยมามากกว่า สี่ร้อย ปี ครับและสิ่งที่สำคัญที่เราไม่อาจลืมได้ เพื่อระลึกถึงความรู้คุณและแทนคำภาวนาของเราในวันนี้สำหรับทุกท่านที่มีส่วนในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงวัดผู้ที่จากเราไปแล้วเพื่อชีวิตนิรันดรในสวรรค์ที่ท่านจะร่วมขับร้องสรรเสริญพระเจ้าในสวรรค์เช่นเดียวกันและเราจะร่วมกันขับร้องบทเพลงศรัทธาแห่งการภาวนาพร้อมกันด้วยบทเพลงพระสัญญาเชิญเราทุกท่านได้ร่วมภาวนาร่วมขับร้องบทเพลงนี้ พร้อมกับ นักร้องประสานเสียงของเรา เชิญครับ
เกิดการเบียดเบียนศาสนา
ไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการที่ใคร สละชีวิตเพื่อมิสายของตน จะอ่อนแรงเท่าไร จิตใจยินยอมพร้อมสู้ทน ยอมมอบตนจนชีวิตสิ้นสลาย
ความเชื่อความไว้ใจ ท่านเทศสอนอย่างร้อนรน นำทุกคนจนถึงพระราชัย ตามแบบอย่างชีวิตขององค์พระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้อภัยด้วยใจรักและเมตตา
วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเราชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต
เมื่อสงครามสิ้นสุดลง บ้านเมืองกลับมาเป็นสุขอีกครั้ง คริสตชนต่างขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า ความรุ่งเรืองทางภาษาและวัฒนธรรม ทำให้เริ่มมีการแต่งบทเพลงส่งเสริมความศรัทธา เพลงเคารพศีลมหาสนิท เพลงสรรเสริญแม่พระ
ทุกวันทั้งวันมีเรื่องต้องทำตั้งหลายอย่าง แต่ก็ยังไม่เคยสะดุดที่ตรงไหน ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้ พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้ พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา
ให้เงินเดินทางให้ชีวิตเดินไป บัวหลวง เอ็ม แบงกิ้ง
Can you tell me, what can you offer this office?
My name is Gonika. Um,
My name is Rinda. I graduated from Saint Teresa International College with a degree of Business Administration. During my college year, Saint Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you.
เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาส วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา เพราะเรารู้ว่าชีวิตของคุณมีค่ากับใครอีกหลายคน บริษัทอินเตอร์การ์ดกรุ๊ป ประเทศไทยจำกัด
มารีแม่รัก พระทัยดีนักจะ ไหน บรรดาลบลีไป ห่างไกล ขอแม่ดลใจ ให้คืนมา ชาวเราร่วมจิตจงพร้อมเพรียง บรรเลงเพลงเสียงด้วยยินดี สรรเสริญพระคุณ แม่มารี ขอแม่ปราณี ฟังวิงวอน มารี อ่อนหวาน ไม่เคยล้างพลานลง อาจยา มีแต่โอบอมกรุณา แม้พระเดชา รุ่ง รุจี ชาวเราร่วมจิตจงพร้อมเพรียง บรรเลงเพลงเสียงด้วยยินดี สรรเสริญพระคุณ แม่มารี ขอแม่ปราณี ฟังวิงวอน
โอ้ เจ้าพระคุณ อาดุลพูนสวัสดิ์ ยอดรักนักหนา พระกรุณาปกเกล้า เหลือกล่าวสุดพันนานา พอพระทัยใช่แต่ มรณา ไทยข้าพระบาท ยังสมัคร มาพำนัก สาธิต อยู่ในหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อีกเล่า ข้าพระบาท ไม่สามารถ สนอง ตอบ ขอบพระคุณทาง นี้ ไม่มีสิ่งสม กระบังคม ทูลเจ้าพระคุณได้ จึงขอถวายดวงใจ ถอยต่ำ ดำด้วยปลักโสมม ฉลมนา ด้วยนานากิเลสหยาบคาย ปวงพฤกษา